อันนี้คือป้ายรถเมล์นะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นุชก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์วันนี้ก็เลยอยากสอนคำศัพท์เกี่ยวกับรถเมล์ รถเมล์ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่ารถบัสนะคะ คนไทยอาจจะออกเสียงรถบัสรถบัส แต่เสียงที่ถูกต้องก็คือ bus นะคะ ออกเสียงแบบอัปเกรดกันดูก็คือ bus bus นะคะสถานีรถบัส หรือรถเมล์นี่ก็คือ bus stop ก็ได้นะคะ bus stop หรือ bus station bus station ค่ะ เราลองแต่งประโยคกันดูนะคะ ก็อาจจะแต่งประโยค ว่า Many passengers are waiting for the bus. Many passengers are waiting for the bus. Passenger ก็คือผู้โดยสารนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในรูปเนี่ยก็มีผู้โดยสารหรือหลายคนเนี่ยกำลังรอรถเมล์อยู่ นะคะ ก็ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากคำศัพท์เกี่ยวกับรถบัส แล้วก็ ป้ายรถเมล์ไว้ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับนุชในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ